รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า บริษัทยูนิชาม ผู้ผลิตมามี่โปโกะ โซฟีไลฟ์ลี่ บริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัด ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดย บริษัทโทริเซนไทย เอเยนซี่จำกัดมหาชน พร้อมคืนกำไรสู่สังคม
คือถ้าไอมีโอกาสเป็นผู้ให้นะคะไออยากที่จะตอบแทนสังคมไออยากจะให้ด้านการศึกษามากกว่าค่ะ การศึกษาเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตถ้าเขามีพื้นฐานมี ความคิดที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถเดินทางในแนวที่ถูกและช่วยเหลือสังคมนี้ได้ต่อไปค่ะการที่ไอเป็นดาราเนี่ยไอก็ได้อะไรจากสังคมมาเยอะมากที่ไอมีทุกวันนี้นะคะก็ได้จากสังคมเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆเองที่ไอสามารถช่วยเหลือได้นะคะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ให้กับ คนที่โครงการนี้นะคะปันฝันปันยิ้มก็คนที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ไอเชื่อว่าได้รับไปก็จะมีแต่รอยยิ้มนะคะแล้ววันนี้ไอก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้ก็รู้สึกดีค่ะมีรอยยิ้มเช่นเดียวกันค่ะ
ร่วมปันฝัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไออภิษฎาเครือคงคาค่ะรับหน้าที่เป็นดาราจิตอาสาในรายการปันฝันปันยิ้มรายการที่ขอเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา 13:10 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเนื้อหาทางรายการของเราในวันนี้นะคะทางรายการจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความรู้จักกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ปีที่ 19 ของโรงพยาบาลยันฮีค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวตามไอไปร่วมงานแถลงข่าวของโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์กันเลยค่ะ
กับผมนายแพทย์สุพจน์ สำริดวณิชา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮี พร้อมกับคณะผู้บริหารและทีมงานทุกท่าน ได้จัดโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้คนไทยไร้คนปากแหว่ง โดยให้การผ่าตัดรักษาเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ ที่มีฐานะยากจนและด้อยโอกาสจากทั่วประเทศ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่มีจำนวนเด็กเข้าร่วมในโครงการมากถึง 206 คน
จนถึงบัดนี้เนี่ยเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะที่โรงพยาบาลยันฮีสามารถที่จะช่วยเด็ก นะคะ ในปัญหาการพิการเนี่ยได้ถึง 1,401 คน
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ไอซ์อยู่กับทันตแพทย์หญิงลดาวดีสำลิธิวานิชา รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮี ผู้ซึ่งจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์กับไอซ์และคุณผู้ชมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอถามว่าเกี่ยวกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ค่ะ มีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
โครงการนี้นะคะ โครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ เรามีวัตถุประสงค์ในโครงการที่1นะคะ ก็คือเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลแก่ในหลวงของเรานะคะ ในโครงการนั้นประสบความสำเร็จมากนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะต่อเป็นโครงการเรื่อยๆ จนปัจจุบันเป็นโครงการที่ 19 แล้วค่ะ
แล้วกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้ล่ะคะ คือใครคะ
คือเด็กตั้งแต่อายุ 3 เดือนจนถึง 20 ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ยากไร้นะคะ รายได้ต่ำกว่า 300,000 บาทต่อปี แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีปากแหว่งเพดานโหว่ รวมทั้งเป็นเด็กที่จะไม่มีโรคแทรกซ้อนอย่างเช่นพวกโรคหัวใจ โรคเลือด โรคปอด แล้วก็โรคที่ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ค่ะ
ค่ะ แล้วระยะเวลาของการดำเนินโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือโครงการนี้จะมีระยะเวลา 1 ปีนะคะ เราก็รับทุกๆปี แล้วก็ใน 1 ปีนี้คือเราจะมีการประชาสัมพันธ์ช่วง มกราถึงมีนาหลังจากนั้นเราก็จะรับเด็กเข้าโครงการพิจารณา
ค่ะ
หลังจากพิจารณาแล้วเราก็เริ่มผ่าตัดได้เลยนะคะ ตั้งแต่มีนาปลายมีนาเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาค่ะ
โอ้โหค่ะแล้วปีนี้ล่ะคะผู้สมัครเข้าร่วมโครงการมีทั้งหมดกี่รายคะ
ปีนี้เป็นปีที่การประชาสัมพันธ์ดีมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราส่งสื่อออนไลน์ Facebook ทีนี้ทุกปีเรารับปีละ100ปีนี้ได้ถึง206คน
โหเกินมาเกือบเกินเท่าอีกนึงนะคะโอ้โหจำนวนมากเหมือนกันนะคะสำหรับโรคนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีเยอะค่ะ
ค่ะ และถ้าเมื่อมีผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานมาสมัครหรือเข้าร่วมโครงการนี้นะคะทางโรงพยาบาลมีกระบวนการในการคัดกรองหรือว่าพิจารณาว่าน้องๆรายใดควรจะได้รับการแบบว่าเข้าเลือกยังไงบ้างคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเด็กเข้าโครงการนะคะ เราก็จะรับหมดส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
เราก็จะให้คุณหมอเนี่ยหมอเด็กมีการตรวจเด็กก่อน
ค่ะ
ว่าเด็กมีอาการโรคแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็พร้อมที่จะผ่าตัดได้เลยค่ะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะคะ เพราะว่าเรามีแพทย์ศัลยกรรมพลาสติก 16 ท่านพร้อมที่จะให้การผ่าตัด
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะหลังจากการผ่าตัดแล้วนะคะมีการติดตามผลหรือว่าดูแลน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนี้ยังไงบ้างอะคะ
ปกติแล้วหลังจากผ่าตัด 7 วันเราก็จะนัดมาตัดไหมนะคะ
ค่ะ
หลังจากตัดไหมครบเดือนเนี่ยเราก็จะมี follow up ไป check up ว่าเป็นยังไงบ้าง อาการเด็กเป็นยังไงบ้าง สำหรับเด็กคนที่ปากแหว่งก็จะ ดู 7 วัน หลังจาก 7 วันเสร็จเรียบร้อยก็ 1 เดือนเราก็ follow up นะคะ
ค่ะ
ว่าอาการเด็กเป็นยังไงบ้าง ในกรณีที่เด็กเพดานโหว่ร่วมด้วยเนี่ยเราก็จะนัดมาผ่าตัดอีก step 2 เพราะบางคนเป็นทั้งปากแหว่งและเพดานโหว่ค่ะ
ค่ะ อืมทำทีเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทำทีเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องทำปากแหว่งก่อนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านรองผอ.เป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์กับทางรายการปันฝันปันยิ้มขอบคุณมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะไอจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิธีการผ่าตัดและวิธีการดูแลบุตรหลานที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ร่วมปันฝันโดย ไทยวัสดุ คลังวัสดุก่อสร้าง ของแต่งบ้านครบวงจรของคนไทย ให้อนาคตการศึกษาของเด็กไทยผลิบานไปกับบัตรออมสินเดบิต ดอกไม้ประจำจังหวัด กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
คุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะมองว่าปากแหว่งเพดานโหว่เป็นโรคที่ไกลตัวแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในจำนวนเด็กที่เกิดใหม่600 คนค่ะจะมีโอกาสเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ถึง1คนฟังแล้วเป็นสถิติที่สูงไม่น้อยเลยนะคะแม้โรคนี้นะคะจะไม่ได้มีผลต่อความคิดสติปัญญาแต่มักส่งผลให้เด็กที่เป็นโรคนี้ค่ะไม่กล้าเข้าสังคมซึมเศร้าหรือว่าขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะคะคงจะดีไม่น้อยนะคะถ้าหากคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ทราบวิธีการดูแลตนเองเพื่อป้องกันโรคนี้ให้กับบุตรหลานของเราหรือหากเป็นแล้วจะมีวิธีการดูแลรักษาลูกน้อยของคุณอย่างไรเดี๋ยววันนี้ค่ะไอจะไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากช่วงที่ผ่านมาเราได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์กันไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะไอจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคนี้ตลอดจนวิธีรักษานะคะกับนายแพทย์พิชไพบูลย์เกษมสุทธิค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยกรรมตกแต่งสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอถามเกี่ยวกับสาเหตุค่ะของการเกิดโรคปากแหว่งเพดานโหว่เกิดจากอะไรคะ
จริงๆสาเหตุของการเกิดปากแหว่งและเพดานโหว่จริงแล้วก็ไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็พบว่าถ้า มีประวัติในครอบครัวเช่นพ่อแม่หรือพี่น้องฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นเนี่ยบุตรหลานของเราก็มีโอกาสเป็นได้มากกว่าประชาชนปกติ
อ๋อ นี่ก็คือเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเหรอคะ
มีส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
และนอกจากนี้ก็มีสาเหตุจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะเช่นเราได้รับยาบางอย่างระหว่างเราตั้งท้องช่วง 2-3 เดือนแรกนะเช่นได้รับ สาร ยาฆ่าแมลงช่วงที่เราฉีดบ่อยๆก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะ
หรือคนที่ติด
ยาฆ่าแมลงนี่
ก็มีผล
มีผลด้วยใช่ไหมคะ
นะ หรือพ่อแม่หรือแม่มารดาที่ได้รับสารเสพติดบางชนิดนะฮะก็มีโอกาสเกิด ปากแหว่งเพดานโหว่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ช่วงระหว่างตั้งครรภ์เกิดไม่สบายอะไรแล้วมีภาวะที่ขาดออกซิเจนบางอย่าง
เพดานโหว่ได้
บางครั้งบางช่วงก็สามารถเกิดเป็นสาเหตุหนึ่งได้เหมือนกัน
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นโรคนี้เนี่ยเราสามารถป้องกันหรือว่าทราบได้ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ได้เลยไหมคะ
ไม่สามารถทราบได้ฮะแต่ว่าก็สามารถป้องกันได้โดยการที่ ถ้าเรามีบัตรในครอบครัวหรือว่า มีภาวะเสี่ยงแล้วเนี่ยก็ไปหาแพทย์เพื่อฝากครรภ์ตั้งแต่นั้นๆเพื่อได้รับยาโฟลิกแอซิดตั้งแต่เริ่มแรกได้
ค่ะ อืม อืมค่ะแล้วเมื่อถ้าบุตรหลานที่คลอดออกมาแล้วล่ะคะแล้วดันเป็นโรคปากแหว่งหรือว่าเพดานโหว่หรือเป็นทั้งสองอย่างเนี่ยผู้ปกครองควรมีวิธีการดูแลบุตรยังไงอะคะ
ช่วงแรกก็ขึ้นกับความรุนแรงของปากแหว่งเพดานโหว่เป็นไงนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เด็กที่มีปัญหาช่วงแรกคือการเจริญเติบโตช้าเนื่องจากการดูดนม
อ๋อเพราะว่าไม่สามารถดูดได้ใช่ไหมคะ
ไม่สามารถ ดูดได้เพราะว่าแรงดูดเข้าไปเนี่ยจะได้น้อยกว่าคนที่ริมฝีปากหรือเพดานปกติ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ขวดนมหรือจุกนมเนี่ยก็ต้องเป็นขวดพิเศษนะจุกนมก็ต้องยาวกว่าปกตินิดนึงแล้วก็
ค่ะ
จุกนมรูที่เจาะก็ต้องใหญ่กว่าปกติเพื่อเด็กจะได้ไม่ต้องใช้แรงดูดเยอะ
อืม
แล้วก็ท่านั่งของเด็กที่เวลาป้อนนมเนี่ยก็ต้องอยู่ในท่า45องศานะฮะเพื่อเด็กจะได้ไม่สำลักนะครับ
ค่ะ โอ้ก็ต้องมีวิธีการเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นนะคะแล้วระยะเวลาในการผ่าตัดล่ะคะของแต่ละอาการควรอยู่ในช่วงไหนคะถ้าสมมติเรามีบุตรหลานเป็นโรคนี้
ครับ ส่วนใหญ่เราก็จะผ่าตัดปากแหว่งก่อน
ค่ะถ้าปากแหว่ง
ช่วงอายุ 3 เดือน
อ๋อ3 เดือนสามารถผ่าตัดได้แล้วเหรอคะ
ผ่าได้แล้วครับเพราะว่าแก้ไขปัญหา ที่ทำให้เด็กเป็นปมด้อยนะฮะเพราะถ้าทิ้งไว้นานจนโตเนี่ยหรือ จนเข้าเรียนเนี่ยเด็กจะเป็นปมด้อยนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเผื่อเพื่อนล้อ
งั้นเราสามารถผ่าได้เลยตั้งแต่3 เดือนนะครับ
อ๋อตั้งแต่ 3 เดือนได้เลยแล้วถ้าเป็นเพดานโหว่ล่ะคะ
ผ่าได้เลยฮะ เพดานโหว่นี้เรารอ หลังอายุประมาณ9 เดือนถึง1 ขวบไปแล้ว
ต้อง9 เดือนไปแล้วเหรอคะ
ครับเพราะถ้าผ่าเร็วกว่านั้นเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะทำให้การพัฒนาของกระดูกมันมีความผิดปกติได้กระดูกมันจะเล็กลงกว่าผิดปกติ
ค่ะ
แล้วถ้าผ่าหลังจากนั้นนานเนี่ยก็ทำให้เด็กพูดไม่ชัดได้
อ๋อ
นะเขาเลยจะผ่าช่วงประมาณ9 เดือน
ค่ะ
ที่เป็นภาวะที่เหมาะสมนะฮะเพื่อเด็ก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะก่อนเข้าโรงเรียนถูกไหมคะ
ครับเพื่อเด็กจะได้ พูดได้ชัดเจนขึ้นแต่ถึงแม้ผ่าไปแล้วเนี่ยเด็กก็ควรจะ
อืมค่ะ
ไปฝึกการพูดกับแพทย์เฉพาะทางที่ทำเรื่องการฝึกพูดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
เพื่อจะได้พูดได้ชัดนะฮะ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอมีอะไรจะแนะนำนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังวางแผนจะมีลูกหรือว่ามีบุตรหลานที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่อยู่แล้วบ้างคะ
ครับก็ หนึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าตั้งท้องนะฮะ
ค่ะ
ก็ควรจะรีบไปฝากท้องให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะโดยเฉพาะ คนที่มีประวัติในครอบครัวนะฮะเพื่อได้รับยาป้องกันตั้งแต่แรกนะครับก็ทำจิตใจให้สงบให้สบายเพื่อที่ไม่มีภาวะเครียดนะเพราะว่าถ้าเราจิตใจเราสบายไม่มีภาวะเครียดมันก็ไม่มีผลส่งกระทบต่อเด็กนะทำให้เด็กที่คลอดมา มีภาวะปกติได้ง่ายขึ้นแล้วภาวะจิตใจ
อ๋อเรื่องความเครียดก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
เกี่ยวด้วยฮะเกี่ยวน่าจะเกี่ยว
อืม
ครับ
ค่ะยังไงก็โรคนี้ก็ไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่ควรที่จะได้รับการดูแลจากแพทย์แล้วก็ได้รับการรักษาถูกไหมคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอพิษเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคปากแหว่งเพดานโหว่และการรักษาขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะเราจะพาไปพบกับครอบครัวของผู้เข้าร่วมโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ปีที่ 19 กันอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปตท.พลังที่ยั่งยืน สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต เอวิท We Try Harder
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไว้เมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะว่าช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับครอบครัวของผู้สมัครเข้าร่วมโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ปีที่ 19 ว่าพวกเขารู้จักโครงการนี้ได้อย่างไรและเมื่อสมัครแล้วคาดหวังกับโครงการนี้อย่างไรบ้างสวัสดีค่ะคุณแม่น้องพรรษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะงั้นสอบถามความผิดปกติของน้องพรรษาหน่อยดีกว่าน้องพรรษาเป็นอะไรบ้างคะ
ก็เป็นแค่ปากแหว่ง
ปากแหว่ง
ค่ะเพดานปกติ
เพดานปกติใช่ไหมคะปากแหว่งอย่างนี้คือเราเห็นตั้งแต่น้องคลอดมาเลยหรือเปล่าคะ
เห็นตั้งแต่คลอดเลย
ตั้งแต่คลอดเลยแล้วมีการได้ปรึกษาคุณหมอยังไงบ้างคะ
ก็ หมอส่งตัวไปที่โรงพยาบาลได้ไปทำมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็คือ น้องพรรษาได้รับการผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่งเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมยัง ไม่ปกติอะไรเงี้ยยังไม่สมบูรณ์
ก็มันแยกค่ะเวลาร้องมันก็แยก
อ๋อเวลาน้องเคยเย็บแล้วครั้งหนึ่งแต่เวลาน้องใช้ชีวิตร้องไห้อะไรเงี้ยมันก็แผลมันก็แยกออกเหมือนเดิมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเข้าโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์และทราบโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ของโรงพยาบาลยันฮีได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ แยกค่ะ ก็ทางโซเชียลพวก Facebook พวกไลน์ค่ะ
ตอนนี้ลูกเราได้รับพิจารณาแล้วใช่ไหมคะคาดหวังยังไงบ้าง
อยากให้สวยเหมือนเด็กทั่วไปค่ะอยากให้กลับมาดีเหมือนปกติ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ขอบคุณทางโรงพยาบาลยันฮีที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่รับน้องพรรษาเข้าโครงการค่ะแล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ดีมากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะไอก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องพรรษาเป็นอย่างสูงมากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องของโรคปากแหว่งเพดานโหว่ให้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นไอขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะหวังว่าน้องนะคะจะได้รับการผ่าตัดแล้วก็หายเป็นปกติโดยเร็วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่
คุณผู้ชมคะวันนี้ไอรู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่มีโอกาสได้พาคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักกับโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ครั้งที่ 19 โดยโรงพยาบาลยันฮีนะคะไอเชื่อว่าโครงการนี้ค่ะจะทำให้น้องๆที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่และครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะคะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะก็หมดเวลาในการทำหน้าที่ดาราจิตอาสาของไอแล้วค่ะหากมีโอกาสนะคะไอจะมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกแน่นอนสำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะมีใครมาเป็นดาราจิตอาสาและพาไปพบกับเรื่องราวดีๆเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ในรายการปันฝันปันยิ้มเวลา 13:10 น.ทางททบ 5 แห่งนี้หรือจะชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ www.punfunpunyim.com ค่ะวันนี้ไอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดี โดยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ผ่านอินสตาแกรมแล้วติดแท็กทำดี TUMDEE สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมโดยธนาคารออมสิน คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ที่ www.punfunpunyim.com หรือ
จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป
0968895315
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน